นายกรับปากแก้ปัญหาผู้สูงอายุถูกเรียกเบี้ยคืนห่วงเสนอข่าวรัฐประหารเมียนมาทำขัดแย้งบิ๊กตู่รับปากแล้วจะดูแลแก้ไขปัญหากรณีผู้สูงอายุถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงสื่อเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวรัฐประหารในเมียนมาอยากให้ระมัดระวังที่สุดเพราะอาจจะเกิดความขัดแย้งและผลเสียต่อผลประโยชน์ประเทศเรื่องเบี้ยสูงอายุนั้นทางกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อนและให้ชะลอการเรียกคืนหรือฟ้องร้องเอาไว้ก่อนตอนนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบและแก้ไขความคลาดเคลื่อนของข้อมูลต่างๆกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมที่ดูแลเรื่องผู้สูงอายุองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นคนจ่ายเงินและกรมบัญชีกลางที่ดูแลเรื่องการเบิกจ่ายให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกฝ่ายกำลังคุยกันว่าจะมีทางออกอย่างไรขอให้คุณตาคุณยายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมรับปากจะดูแลให้ผมเข้าใจความรู้สึกของท่านดีท่านไม่ได้ทำอะไรผิดทางเจ้าหน้าที่ก็ทำตามระเบียบอย่างไรก็ดีทางออกมีอยู่แล้วโดยไม่มีใครต้องเดือดร้อนรอสักหน่อยนะครับและไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปหาเงินมาใช้คืนหลวงหรือจะต้องขึ้นศาลผมจะจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยครับ แฮชแท็ก ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง